สวัสดีค่ะ วันนี้ Ying's Cafe นะคะ ภูมิใจนำเสนอเมนูพิเศษนะคะ เป็น Special Coffee นะคะ ซึ่งคุณแม่ของเราเนี่ยได้ ทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะครูหญิงก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะเอากาแฟมาผสมกับน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เพราะว่า กาแฟผสมน้ำส้มก็มีแล้ว กาแฟผสมน้ำเสาวรสก็มีแล้ว กาแฟผสมน้ำมะนาว น้ำผึ้งเราก็มีแล้ว ทีเนี้ย ก็จะมีสูตรใหม่นะคะ ก็คือกาแฟผสมกับน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรานี่เองนะคะ ก็คือขวดเนี้ยเราขายเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ขวดละ 15 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ทีเนี้ย เราจะเอามาผสมกับกาแฟนะคะ ส่วนผสมเนี่ย ง่ายมากเลย ก็แค่ น้ำแข็งนะคะ 1 แก้ว น้ำแข็งแห้งเนี่ยนะคะ 1 แก้ว แล้วก็น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยปริมาณ 150 ml นะคะ ขวดนี้ 250 ml นะคะ แต่เราใช้แค่ 150 ml นะคะสำหรับแก้ว 20 ออนซ์นะคะ แล้วก็ กาแฟคั้นน้ำกาแฟนะคะ 3 ออนซ์นะคะ แล้วก็จะมี ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะคะ เอาไว้สำหรับแต่งหน้าผ่าซีกไว้เนี่ยนะคะผู้หญิงผ่าซีกไว้นะคะ ลูกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีสุกแล้วก็กลางๆ แล้วก็แบบดิบ ถ้าสุกมันก็จะหวานนะคะ ถ้าเปรี้ยวมันก็ จะดิบหน่อยนะคะ ดิบนี่ก็จะเปรี้ยวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะคะ ก็ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ คุณแม่ทำเองนะคะ ก็เขย่านิดนึงเนาะ อันนี้สามารถดื่มได้เลยนะคะ เราก็จะใส่ นะคะ ประมาณ 150 ml นะคะ ก็คือเราจะใส่ลงไปในแก้วก่อนนะคะ ใส่ลงไปในแก้วก่อน แก้วนี้ 20 ออนซ์นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำแข็ง 1 แก้วตวงนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปแล้ว สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ กาแฟนะคะ เราก็เอากาแฟเนี่ยนะคะ โรยหน้าลงไปนะคะ บนท็อปลงไป นะคะ แล้วก็จะแต่งด้วย นี่นะคะ นี่นะคะ ก็แตะด้วยเม็ดมะม่วงหาวมะนาวโห่ ผ่าซีกหน่อยนะคะ ค่ะ เนาะ นี่นะคะ เห็นไหม ใส่ไปเลย ทานได้นะคะ ถ้าใครไม่กลัวเปรี้ยว <laughs> ใครที่ชอบเปรี้ยวๆก็ทานได้เลย ใส่เลย ใส่เลย นี่นะคะ ว้าว เสร็จแล้ว เห็นไหม แป๊บเดียวทำง่ายนิดเดียวเอง กาแฟมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมากเลยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ผสมกับกาแฟสดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย เพื่อนๆสามารถลองทำทานกันก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่อยากทำทานเองก็แวะมาที่ร้าน Ying's Cafe ได้นะคะ อยู่ดอนเมืองเองนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะคะ